เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยนะฮะกับทางด้านของคุณชูวิทย์จึงธนสมบูรณ์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Northeast Rubber จำกัดมหาชนหรือว่า NER ครับ สวัสดีครับคุณชูวิทย์ครับ
ครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ สวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
อ่าก็ขณะนี้เดี๋ยวเรารอผลประกอบการงวดไตรมาสสี่ของปีที่ผ่านมานะฮะ ซึ่งก็จะแจ้งออกมาอย่างเป็นทางการนี่กำหนดประชุมบอร์ดเรื่องงบประมาณสักช่วงไหนคุณชูวิทย์
ครับ ประชุมวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ครับประกาศงบ
อ่า
ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ครับ
อ่าโอเคโอเคอ่าขอบพระคุณฮะสำหรับไทม์ไลน์อ่าทีนี้มองข้ามช็อตไปก่อนเออปีนี้เนี่ยปีนี้เรามีแผนดำเนินการอย่างไรจะมีการขยายการลงทุนเพิ่มเติมตรงไหนหรือไม่
อืม ครับ อืม
แล้วก็ตั้งเป้าหมายเกี่ยวกับการเติบโตของรายได้และกำไรไว้เช่นไร
ครับ ปีย้อนหลังนิดนึงแล้วกันนะครับ เป็นเป็นข้อมูลเปรียบเทียบแล้วกันว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาเนี่ยเราผลิตยางแล้วก็ส่งขายได้อยู่ที่ประมาณสัก ห้าแสน ตัน
อืม
อืม
นะครับ ยอดขายอยู่ประมาณสัก
ครับ
สองหมื่นสี่พัน ล้านบาท เหมือนที่เราตั้งประมาณการเอาไว้ตั้งแต่เบื้องต้นนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยเราวางเป้าขายอยู่ที่สองที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ตัน
อืมครับ
อืม
นะครับ ก็จะเพิ่มมาแค่นิดหน่อยครับ ไม่ ไม่ ไม่ถือว่าเพิ่มด้วยซ้ำไป เพราะว่ายังเป็นเครื่องจักรชุดเดิม แล้วก็กำลังการผลิตเท่าเดิม
อืม
แต่ว่าเรามีการประมาณการราคายางในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ น่าจะเป็นปีที่ราคาขยับขึ้นมากกว่าปีที่ผ่านมา
อืม
นะครับ จากปัจจัยในเรื่องของฝนตกน้ำท่วม
อืม
ภัยแล้งของอินโดนีเซีย เรื่องของโรคเชื้อราที่เกิดที่อินโดนีเซีย
ครับ
แล้วก็หลักใหญ่อย่างหนึ่งก็คือเรื่องของรถ อี วี ที่กำลังเป็นที่นิยมในตอนนี้นะครับ แล้วก็เศรษฐกิจในโลกนี้ของฝั่งอเมริกาเองที่ดูแนวโน้มดูภาพรวมเหมือนมันเริ่มดีขึ้น
อืม
นะครับ ยิ่งประกาศตัวเลขออกมาในช่วงนี้ค่อนข้างชัดเจนว่าเศรษฐกิจอเมริกามีวี่แววในการผงกหัวขึ้นมาค่อนข้างดี
ครับ อืม
นะครับ อัตราดอกเบี้ยในปีหน้ามีแนวโน้มที่จะลดลง น่าจะทำให้เศรษฐกิจในโลกนี้มันดีขึ้นมาได้โดยรวมนะครับ เราก็เลยมีการประมาณการว่าราคายางในปีหน้าเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นมาจากปีนี้ประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืมครับครับ
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วราคา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เพิ่มขึ้นมา มันจะทำให้ราคาขายของเนอร์เนี่ยเพิ่มขึ้นมาได้ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากปีนี้ด้วย จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
อืม
นะครับ
อืมครับ
โอเค
เพราะฉะนั้นเรายอดยอดยอดขายเป็นเงินบาทของเนอร์ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่น ตันเท่าเดิมเนี่ยทำให้เราปรับประมาณการยอดขายเป็นเงินบาทของเราขึ้นไปอยู่ที่
ครับ
สองหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท
อืม
นะครับ ก็จะเป็นปีที่ทำให้ยอดขายเนอร์โตขึ้นมาเป็นเป็นยอดขายสูงสุดตั้งแต่ตั้งบริษัทมาอีกครั้งหนึ่ง
อืม ครับ
อืม
นะครับ นั่นคือภาพรวมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในเรื่องของการทิศทางการทำงานนะครับ
อืม
ส่วนของทิศทางการขยายธุรกิจนะครับ
อืม
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในช่วงไตรมาสหนึ่งเนี่ยเรามีการปรับดิน แล้วก็เตรียมการเพื่อที่จะขยายโรงงานแห่งที่สาม
อืม
ซึ่งมีกำลังการผลิตอีก สามแสนสี่หมื่นห้าพัน ตัน คือโรงเดียวนี้ขยายมาเท่ากับสองโรงเดิม
อ๋อครับ
อืม
นะครับทำให้โรงงานเราในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับจะมีกำลังการผลิตที่เป็น double ขึ้นมา ก็เป็นทิศทางที่เรามองว่าน่าจะไปจ้าเอ๋ไปเจอกับภาวะเศรษฐกิจที่ดีพอดี
อืม
อืม
อืมอืม
ซึ่งเป็นสไตล์การลงทุนของ NER ที่เราจะลงทุนในภาวะเศรษฐกิจที่กำลังเริ่มจะผงกหัวขึ้นทุกๆครั้ง
อืม
อืมอืมอืม
นะครับแต่ว่าในการทำงานตรงนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เครื่องจักรที่เราสั่งเข้ามาเนี่ยเราจะมีกำลังการผลิตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ตัน ในปีนั้นนะครับ แล้วก็อีก สามแสน อีก หนึ่งแสนแปดหมื่น ตันเนี่ยจะไปมีในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
อืม
อืมอืมอืม
โอเค
นะครับเท่ากับว่าในการลงทุนรอบนี้เราลงทุนเป็นสองขยัก แต่ในในเรื่องของโครงสร้างเราทำครั้งเดียวแต่เรื่องของเครื่องจักรเราทำสองที
อืม อืมครับ
นะครับเป็นการค่อยๆทยอยทำแล้วก็เป็นการขยายฐานลูกค้าไปในตัว นะครับลูกค้ากลุ่มที่จะเข้ามาซื้อยางที่เราผลิตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปัจจุบันเรามีการเซ็น contract กันไว้แล้ว
ครับ
เพื่อที่จะไปรับยางในช่วงนู้นนะครับ
อืม
มีการเซ็น เอ็ม โอ ยู กันไว้เรียบร้อยแล้ว
อืม
อืมอืม
นะครับ ก็ไม่น่าไม่น่ามีมีมีปัญหาอะไรในเรื่องของตลาด
โอเค โอเคอ่ะอ่ะโดยโดยโดยสรุปอะนะคือการผลิตในปีเอ่อนี้ก็จะใกล้เคียงกับปี
อืม
หกหก ที่ผ่านมา แต่จะไปได้อานิสงส์จากราคาขายที่มันขยับปรับตัวสูงขึ้น
ใช่ครับ
ตรงนั้นก็จะทำให้มีรายได้ที่เพิ่มขึ้น
ใช่ครับ
แล้ว margin มันจะถ่างออกมาอีกสักประมาณกี่เปอร์เซ็นต์จากรายได้ที่เพิ่มขึ้นตรงนี้
คือทุกๆครั้งที่ราคายางเป็นทิศทางขาขึ้นจะขายของได้ง่าย
อืม
อืม
คือเนื่องจากของของ NER นี่เราเราเราทำเราทำธุรกิจในโมเดลที่เป็น matching
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วการ matching ของเราเนี่ยวันที่ราคายางลงเราจะต้อง matching เอาของออกไป
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะขายในราคาที่ค่อนข้างกำไรค่อนข้างต่ำนะครับสังเกตเลยว่าถ้าไตรมาสไหนราคาราคาขายต่ำราคาเริ่มลงไตรมาสถัดไปเราจะเห็นเลยว่าราคายางหรือว่า
อืม
net margin ของ NER จะลดลงตามไปด้วย
อืม
อืม
แต่ในในกลับข้างกันถ้าราคายางมันขึ้นมันเป็นทิศทางขาขึ้นแบบนี้ ลูกค้าเนี่ยจะรีบซื้อ จะไม่มีการต่อรองราคาเยอะเพราะ
อ่า
ครับ
ฉะนั้นแล้วเราสามารถบวก net margin ได้ค่อนข้างดีกว่าสถานการณ์ปกติครับ
อ๋อ อืมมันเป็นลักษณะจิตวิทยาราคานะ
อืม
<laughs> ว่าง่ายๆคนก็กลัวว่าเดี๋ยวถ้ารอไปอีกหน่อยเดี๋ยวต้องไปซื้อสูงกว่านี้ก็เลยรีบซื้อกันเอาไว้ก่อนโอเคแล้วก็การลงทุนของเราในปีนี้เองเนี่ยมันก็จะไปออกผลในช่วงของปีหน้าก็คือจะพร้อมสับแล้วก็เป็นยามที่เราก็คาดการณ์ว่าเศรษฐกิจจะกลับมา
ใช่ครับ ใช่ครับ
pick up ได้อีกครั้งหนึ่ง
ใช่ครับ
อืมโอเคอ้าว
อืมนะครับเออมีอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจที่เอ่ออย่างที่คุณชูวิทย์บอกว่าโอเคละเรื่องของ อี วี ที่มันเป็นตัวหนึ่งที่เป็น drive ในแง่ของอายอดขายของเราด้วยเนี่ยอยากให้เห็นภาพสักหนึ่งว่าเอ่อการมาของ อี วี เนี่ยมันทำให้ยอดขายยางเนี่ยมันขยับกันยังไงฮะคุณคุณชูวิทย์ครับ
คือคือเอ่อรถ อี วี ณวันนี้ที่ที่เกี่ยวพันกับเนอจริงๆคืออุตสาหกรรมรถ อี วี ของจีน
อืมครับ
นะครับจีนเอ่อรถ อี วี ของจีนณปัจจุบัน อี วี ของจีนผลิตมากกว่า อี วี ฝั่งตะวันตกผมว่าเป็นเท่าตัวละ
อ่าครับ
ครับ
จีนมีรถ อี วี เป็นเป็นสามสี่สิบแบรนด์แล้วณวันนี้
อืม
ไม่ได้มีแค่สามห้าสามแบรนด์ห้าแบรนด์ใหญ่ๆเหมือนทางฝั่งตะวันตก
ครับ อืมครับ
อืม
แต่รถ อี วี ของจีนเนี่ยยอดขายยอดผลิตณวันนี้ผมว่ามากกว่ามากกว่าตะวันตกหลายเท่าละ
อืมครับ
เพราะลำพังแค่บริโภคในประเทศจีนเองก็ค่อนข้างเยอะ
อืม
นะครับจีนบริโภครถปีหนึ่งเป็นร้อยล้านคัน
อืม
ปัจจุบันผมไปจีนมานี่เห็นรถเห็นรถ อี วี บนถนนของประเทศจีนเนี่ยผมว่ามีไม่น้อยกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ละ
อื
ครับอืมอืม
ม
นะครับมันหมายถึงตัวเลขรถเป็นร้อยล้านคัน
อ๋อ ครับ
รถ อีวี
อืม
ทุกคันใช้ใช้ล้อยางสี่ล้อเหมือนกัน
อ่า
นะครับแล้วก็รถ อี วี เนี่ยจะเป็นรถที่ออกออกตัวด้วยความเร็วรอบที่สูงทันทีด้วยรอบของมอเตอร์ใช่ไหมครับ
ครับ
มันไม่ใช่เป็นรอบของเครื่องยนต์สันดาปที่ค่อยๆไต่รอบขึ้นไป
อืม
เพราะฉะนั้น การกินหน้ายางจะมีการสึกหรอของหน้ายางเร็วกว่ารถรถ
อืม
สันดาปทั่วๆไป
อ๋อโอเค
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนล้อยางของรถ
อ่าฮะ
อี วี จะต้องทำเร็วเร็วกว่า รถเครื่องยนต์สันดาปแน่ๆ
อืม
อืม
โอเค
ครับ
ขอขอเคลียร์ขอเคลียร์ให้ชัดนิดหนึ่งเพื่อเป็นความรู้ด้วยเอ่ออย่างการมี อี วี เนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะของการมาทดแทนรถสันดาปถูกไหมฉะนั้นในแง่ของความต้องการก่อนถ้าในเชิงจำนวนนี้ก็คงจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากนักเพราะมันเป็นการทดแทนกันแต่อัตราการใช้หน้ายางของตัว อี วี เอ่อจะสูงกว่ารถสันดาปในอดีตฉะนั้นตรงนี้การเปลี่ยนมันจึงต้องมี เอ่อมากขึ้นก็หมายความว่าความต้องการในอนาคตก็จะมีเพิ่มสูงขึ้นถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับอันอันนั้นอันนั้นเป็นเป็นเหตุผลหนึ่งเลยครับ
อ๋
อืม
นะครับแต่ว่าณวันนี้ถ้าถ้าเราเทียบกันนะครับทุกๆบ้านทุกๆหลังคาเรือนณวันนี้เคยมีรถอยู่สองคันสามีภรรยามีรถสันดาปสองคัน
อ อืม
อืม
ปัจจุบันอาจจะมีคันที่สาม
อืม
เครื่องซึ่งเป็นรถ อี วี ทุกคนอยากลองละ อีวีคันละแปดเก้าแสนคันละหกเจ็ดแสนมันเริ่มมีออกมาให้ลอง
ครับ
อ๋อ
อืม ครับ
โอเค
นะครับมันเป็นตามเทรนด์แม้กระทั่งอย่างโรงงานของ NER เองเราก็มีนโยบายในการให้ให้ให้ลูกน้องใช้รถ อี วี มากขึ้นโดยการเรา subsidize ช่วยลูกน้องไปด้วย
อื
อืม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 
ม อ๋อแต่มันเป็นเป็นรถคันที่สามคือเอ็กซ์ตร้าขึ้นมา
นะครับ ใช่ครับมันมีมันมีนะผมว่าผมว่าพี่ทั้งสองท่านเผลอๆขับรถ อี วี คันที่สองไปละ
<laughs> ยังยังยังไม่ได้ซื้อ
<laughs>
เออเออ
ยังไม่ได้ซื้อ
ครับครับเอ๊ะอย่างนี้เท่ากับว่าเอาง่ายๆคือฐานของเดิมที่เป็นสันดาปอันนี้ก็ถือว่าไม่ได้ลดลงมากถูกป่ะฮะแต่ว่ามันมีไอ้ตัวที่เป็น อี วี เนี่ยเป็นพรีเมียมขึ้นมาในเชิงของยอดขายอันนี้จะจะสรุปอย่างนี้ได้ไหม
ใช่ครับ
อืมครับ
จริงๆจริงๆมองเป็นอย่างนั้นก็ได้แต่ว่าถ้าถ้าถ้ามองมองเหมือนว่าโอเคมันเป็นรถเป็นมันเป็นรถคันใหม่ที่ทุกคนต้องซื้อ
ครับอืม
นะครับแต่โดยที่ว่าถ้าถ้าถ้ามีการเปลี่ยนรถเครื่องยนต์สันดาปออกไปแล้วอาจจะใช้เป็นรถอี
ครับ
วี เลยก็ได้ นะครับแต่ว่าในมันมีอยู่กลุ่มธุรกิจหนึ่งที่ที่มีการลอง
อืม ครับ อืม
อย่างเช่นธุรกิจอ่าที่ที่มีมีมีอ่า volume หรือว่ามีขนาดของธุรกิจไซส์ของของธุรกิจที่ค่อนข้างใหญ่
ครับ
ปัจจุบันหลายๆหลายๆอายกยกตัวอย่างแบงก์แล้วกัน
อืม
แบงก์นี่จะมีรถใหม่ให้ให้ผู้บริหารอยู่ทุกๆปี
อืม
ครับ
นะครับบางปีหรือว่าปีนี้ก็ได้ยินข่าวว่าบางแบงก์ก็มีการให้ให้ผู้ผู้บริหารเลือกเอารถอี
อืม อืม
วี หรือว่ารถเครื่องยนต์สันดาป
อืมครับ
ในสเปคเดียวกัน
อืม
ซึ่งซึ่งก็เท่ากับว่าในต่อต่อไปในแต่ละแบงก์ก็จะมีจะมีรถ อี วี เข้ามามากขึ้น
อืมอืม
หรือว่าหน่วยงานหน่วยงานรัฐหรือว่าหน่วยงานเอกชนบางหน่วยงาน
ครับ
ก็จะมีรถ อี วี มากเข้ามาเข้ามามากขึ้น
อืมอืม
อืม
นะครับผมก็มาคิดในแง่ของของของครอบครัวผมก็ก็มีการซื้อรถ อี วี มาลองคันหนึ่งเหมือนกัน จากที่เรามีรถเครื่องยนต์สันดาปใช้อยู่แล้ว
อืม ครับอ๋อครับ
อืม
มันก็เป็นแนวคิดแบบนี้ครับ
อืมนะครับเอ่ออีกอีกส่วนหนึ่งฮะโอเคเราเราได้เห็นความต้องการที่มันเพิ่มขึ้นจากตลาด อี วี แล้วก็ตลาดที่ยังของเราก็ก็ยังถือว่ายังเติบโตได้อยู่เนี่ยมันมีอีกอันหนึ่งก็คือตัวของ supply บ้างอย่างที่อินโดนีเซียที่คุณชูวิทย์พูดถึงเมื่อสักครู่เนี่ยเอ่อดูแล้วเนี่ยสถานการณ์ของเขาเนี่ยมันเป็นผลดีกับเรายังไงฮะขอภาพชัดๆอีกสักนิดหนึ่งฮะ
มันมันมีภาพอย่างนี้พี่คือเรื่องของ
ครับ
demand supply เนาะ
ครับ
ถ้าถ้าราคาขึ้นมันหมายถึงของน้อยหรือว่าความต้องการสูง
อ่า ครับ
ใช่ไหมครับ
ฮะ
แต่ปีที่ผ่านมาเนี่ยสองสามปีที่ผ่านมาอินโดนีเซียเกิดภาวะเอลนีโญแล้วก็ยางยืนต้นตายไปประมาณสักสองล้านไร่มาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อสักสามปีที่แล้ว
อืมครับ
แล้วก็มาเจอภาวะใบใบเป็นเชื้อรา
ครับ
ก็ยางก็เสียหายจนกระทั่งเสียหายมาถึงภาคใต้ของตอนล่างของประเทศไทยด้วย
อืมครับ
นะครับก็ทำให้ทำให้ supply ยางนี่มันน้อยลงไปเรื่อยๆแต่ว่าตัวเลขการน้อยลงณช่วงนั้นมันไม่โชว์
อืม
ภาวะวิกฤตให้เห็น เพราะว่าเรื่องของ
อ๋อ
demand มันก็น้อยลงไปด้วยจากภาวะโควิด
ครับ
นะครับมันก็เลยมันก็เลย
อืม
balance กันพอดี
อ่า
แต่ณวันนี้แล้วภาวะของของเรื่องของของ เอ่อเศรษฐกิจโลก
ครับ
โดยรวมมันเริ่มดีขึ้นแล้วจากภาวะโควิดที่ผ่านมาใช่ไหมครับทุกทุกประเทศก็แก้พยายามแก้ไขปัญหากัน
อืม ครับอืม
แล้วก็มันมีมีพระเอกเข้ามาก็คือเรื่องของรถ อี วี
อ่า
นะครับมาเลยทำให้เรามองกล้ามองถึงถึงทิศทางราคายางที่มันจะเพิ่มขึ้นมา
ครับ
ทีนี้เรื่องของ
อืม
supply เนี่ย
ครับ
supply อ่ะประเทศไทยยังคงมีสวนยางที่มีคุณภาพ ค่อนข้างดีอาจจะเกือบที่สุดในโลกก็เป็นไปได้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ตัวเลขของ supply ในเมืองไทยยังไม่ลดลง
อืมครับ
นะครับ มีมีข่าวเดียวที่จะทำให้ตัวเลขมันเปลี่ยนไปบ้างก็คือเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งขณะนี้ยังท่วมอยู่
อืมครับ
ซึ่งถ้ามันท่วมนานถึงสองเดือนเนี่ย
อืม
ยางหกแสนไร่ที่มีน้ำท่วมอยู่ตอนนี้อาจจะเสียหายได้
อ่าครับ
อืม
ตรงนี้ก็จะเป็นตัวกระตุ้นตัวหนึ่งในการในในการเร่งเร่งเร่งของของของ ความต้องการในการซื้อ
ราคา
อืม
เพื่อเพื่อเพื่อเตรียมการผลิตของของของลูกค้าเอาไว้
อ๋อ
อืม
คือข่าวพวกนี้ลูกค้าของเราเขาตามตลอด
ครับ
ถ้าเขามองว่าถ้ารัฐบาลหรือว่าการยางแห่งประเทศไทยประกาศทันทีว่าโอเคยางพวกนี้โอเคแนวโน้มอาจจะเสียหาย
อืม อืม
จากสถานการณ์น้ำท่วมแล้วก็ต้นไม้ยืนต้นตาย
ครับ
ก็มีมีแนวโน้มว่ายางจะขึ้นทันทีภายใน ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ภายในระยะเวลาอาทิตย์เดียวเลย
อ๋อ
นะครับแต่ว่าอีสานซึ่งเป็นหลักเป็นฐานหลักของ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 
คือมันครับ
NER เนี่ยเราอยู่ที่อีสานโอกาสน้ำท่วมแบบนั้นมันไม่มี
อืม อืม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 ครับ
อืมอืม
นะครับเพราะฉะนั้นณวันนี้ยางที่อีสานยังเป็นยังเป็นยางที่ยัง
มันก็
support ตลาดประเทศไทย
อืม
ได้อยู่อย่างอย่างค่อนข้างมั่นคงครับ
อืมก็ถือว่าแหล่ง
อืม
ทำให้เราเองมองมองเรื่อง
ผลิตของเรา
supply ของของของวัตถุดิบให้ให้เราเนี่ยเรามองว่าไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ครับ
อืม
อ่าคือคือแหล่งแหล่งวัตถุดิบเราเนี่ยปลอดภัยแต่ก็ลุ้นว่าจะได้อานิสงส์จากอืมราคาที่มันจะปรับตัวสูงขึ้นหลังจากนี้หรือไม่ถูกไหม
อืม
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อ่าโอเคโอเค
อ่าครับ
นี่ถามถามคุณชูวิทย์นิดหนึ่งเอ่อแผนการลงทุนขยายกำลังการผลิตของเรานี่ก็ชัดเจนนะฮะทีนี้ในแง่ของการขยายฐานลูกค้าบ้างนอกเหนือจาก อี วี แล้วนอกเหนือจากลูกค้าเดิมที่มีอยู่มันจะมีกลุ่มลูกค้าใหม่ๆมาจากไหนไหมมาจากธุรกิจไหนอื่นใดบ้างหรือเปล่า
คือต้องต้องยอมรับว่าธุรกิจของเราเนี่ยมันผูกพันอยู่กับธุรกิจยานยนต์
อืมฮึ
อืม
นะครับคือการขยายฐานลูกค้าเรานี่จะเป็นลูกค้ากลุ่มเดิม
ครับ อืมฮึ
แต่เป็นลูกค้าในกลุ่มของของเอ่อเป็นลูกค้าใหม่
อืมฮึ
เป็นเป็นประเทศใหม่ๆนะครับอย่างที่เราเราวางวางเป้าวางฐานไว้ว่าเราจะไปโตที่อินเดียอีก
อ๋อ ครับ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดกำลังการผลิตของเราอย่างเงี้ยครับ
ครับอืมฮึ
ซึ่งปัจจุบันเราเราทำเราทำได้ประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ แค่นั้น
อ่าครับ
นะครับ
อืม
แต่ว่าลูกค้าจีนเราโตกันแบบมหาศาลมาก
อืมครับ
นะครับแล้วก็ลูกค้าญี่ปุ่นก็โตขึ้นมาได้นะครับเรามีการพูฟโรงงานของเรากับลูกค้าญี่ปุ่นเพิ่มขึ้นแล้วก็พูฟผ่านไปเรียบร้อยแล้ว
ครับอืม
นะครับ ก็รอเศรษฐกิจทางยุโรป
อืมฮึ
ให้โตขึ้นมาตามอเมริกา
ครับ
นะครับก็จะมีลูกค้าในกลุ่มยุโรปเข้ามาพูฟโรงงานของเรามากขึ้น
อืม
อืมครับ
โอเค
นะครับ
ของเรานี่เอ่อส่วนใหญ่เป็นส่งออกใช่ไหมคุณชูวิทย์
ปีที่แล้วเราเราส่งออก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขายเอ้ยโทษนะเราส่งออก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขายในประเทศ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
อืมครับ
โอเคแล้วอย่างนี้ที่มีแบรนด์พวกรถ อี วี ยักษ์ใหญ่ที่ทยอยมาเปิดโรงงานกันในประเทศไทยตรงนี้มันจะช่วยกระตุ้นได้อย่างมีนัยสำคัญไหมยอดขายในประเทศ
ถูกต้องครับคือคือ สามปีที่ผ่านมา โรงงานผลิตล้อยางสัญชาติจีนย้ายมาตั้งที่เมืองไทยก่อนละ
อืมอืมครับ
อ๋อ
ถูกไหมครับ
อ๋อล้อล้อมาก่อนเออ
มาก่อนแล้วอันนี้คือคือวัตถุดิบของโรงงานล้อของโรงงานรถยนต์
อ๋อ
วัตถุดิบหลักตัวหนึ่งเขาก็ย้ายมาตั้งมาตั้งฐานก่อนเรียบร้อยแล้ว
อื
ครับอืมอืม
ม
แล้วก็โรงงานรถโรงงานประกอบรถก็ตามเข้ามา
อืม
โอ้ก็ดูแนวโน้มน่าจะดีนะถ้าอย่างนี้
อ๋อ
มันคือคือสัญชาติจีนนะครับยังไงมันความเป็นจีนเขาก็จะใช้ล้อยางของประเทศเขานั่นแหละครับ
อ๋ออ๋ออ๋อครับเอ๊ะอย่างนี้ถ้าดูแล้วสัดส่วน margin ถ้าดูเทียบอย่างที่บอกว่าส่งออกปีที่ผ่านมาประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ในประเทศ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่า margin มันดีกว่าไหมถ้าในประเทศ คือเราไม่ต้องขนส่งมา
อย่างนี้ คือคือเรื่องของพวกนี้มันมันเป็นเรื่องของของสถานการณ์ตลาดในช่วงนั้น
อ๋อครับ
ๆนะครับบางบางจังหวะบางเดือนส่งออกราคาดีกว่าก็มีบางเดือนขายในประเทศราคาดีกว่าก็มี
อืม
มันมีมันมีมันมีตัวเลขตั้งแต่เรื่องของค่าเซสค่าภาษีส่งออกยาง
ครับ
เรื่องของค่า freight
อือหือครับ
ค่า freight ในแต่ละรอบราคาไม่เท่ากันครับค่า freight เป็นต้นทุนหนึ่งที่ทำให้เรามีการคิดเสมอว่า
อ๋อ ครับ
จุดไหนที่มันมีมีกำไรสูงสุดเราก็จะทำทำไปไปในจุดนั้นครับ
อืมนะครับอีกส่วนหนึ่งครับคุณชูวิทย์ครับเรื่องของค่าเงินบ้างฮะโอเคละเราก็มีส่วนที่เราส่งออกแล้วก็มีในในประเทศด้วยเอ่อเราได้เห็นค่าเงินที่มีการแข็งค่าขึ้นมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วก็ดูเหมือนตอนนี้ก็เริ่มจะมาอ่อนอีกรอบหนึ่งฮะตรงนี้เนี่ยมันมีผล นัยยะสำคัญไหมฮะกับตัวของ เอ่อตัวเลขของการเงินของเราฮะคุณชูวิทย์
คือ NER เนี่ยค่าเงินถ้าคิดในแง่ของแบ่งแบ่งเป็นสองส่วนนะครับ
ครับ
ส่วนหนึ่งคือการค้าขายจริง
ครับ
จะไม่กระทบเลย
อืม
เพราะว่าเรา matching ในการซื้อขายทุกวันเรา matching ราคาและ matching ค่าเงินไปพร้อมในยอดส่งออกในแต่ละวัน
อ๋อ อ๋อแมทณวันนั้นอย่างสมมติว่า
ใช่ครับ
เราโอเควันนี้ปุ๊บก็คิดค่าเงินณวันนี้ถูกป่ะฮะ
ใช่ครับเราคิดเราเราเอาค่าเงินณวันนี้ไปไป quote ราคาขายที่เป็นราคาต่างประเทศละ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
พอลูกค้า confirm order ปุ๊บเราก็ fix ค่าเงินทันที
ครับ
โอเคอาจจะทำเหมือนที่ผมพูดได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
อือฮึ
อาจจะมีการ fix ค่าเงินในวันรุ่งขึ้นพรุ่งนี้ถ้าเกิดว่าลูกค้า confirm ตอนเย็น
อืมอ๋อ
นะครับหรือว่าเราอาจจะมีการฝาก overnight ไว้
ครับ
เพราะ overnight มันฝากได้ทั้งคืน
อ๋อ
อืม
อ๋ออ๋ออ๋อ
นะครับซึ่งซึ่งตรงนี้ค่าเงินถ้าในแง่การค้าขายจริงผมไม่เคยมีกำไรขาดทุนหนักๆไม่เคยมี
ครับ อืมครับอืม
นะครับแต่ว่าอาจจะมีกำไรขาดทุนหนักๆโชว์ให้เห็นบ้างทางระบบบัญชี
อืม
อืม
อ๋อในทางบัญชีอ่า
ในเมื่อในเรื่องของ gain กับ loss ใช่ไหมครับ
ครับอืม
อืม
ซึ่งอันนี้มันเป็นมาตรฐานบัญชีซึ่งซึ่งทุกคนว่ากันไม่ได้
อืมอืมอืม
ครับก็เรียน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 เป็นสองส่วน
ครับ
นะครับแต่ว่าในงบเนี่ยมันโชว์มันมาโชว์ในเรื่องของ gain กับ loss เพราะมันมันมันเป็นระบบบัญชี
ครับอืม
ในการทำงานจริงๆของผมผมไม่เคยกระทบค่าเงินเลย
อ่า
อืมอืม อืม
ครับ
โอเค
ครับ
อ่ะคุณชูวิทย์อันนี้เดี๋ยวเหลืออีก สองสาม คำถามเอ่อแม้ว่าราคาหุ้นของเราเนี่ยต้องยอมรับเลยนะโดยเฉพาะตั้งแต่ช่วงกลางเดือนธันวาคมที่ผ่านมาโอ้โหมันชูดขึ้นมาแบบรวดเร็วมากๆอันนี้ก็แบบไม่ต้องเหนียมอายกันก็คงจะขึ้นมารอกับผลประกอบการนั่นแหละที่ก็น่าจะออกมาดีสำหรับไตรมาสสี่นะทีนี้ผมถามนิดหนึ่งคือแม้ว่าราคาหุ้นขึ้นมาเยอะแต่ยิวของเราก็ยังคงสูงมากถึง
อืม
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่าๆคำถามคือนโยบายการปันผลหรือแนวโน้มการจ่ายปันผลเนี่ยมันจะยังคงที่ไหมในช่วงต่อจากนี้
คือเรายังเรายังยืนยันครับว่าเราปันผล ตามที่เราเคยให้ไว้ใน filing
อืม
อืมครับ
นะครับ ก็คือปันผลไม่น้อยกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรสุทธิ
อืมครับ
อืม
นะครับ ซึ่งซึ่งปัจจุบันจนถึง คิว สาม เราก็มีกำไรสุทธิประมาณสักพันล้านละ
อืม
กลม
ครับ
ครับ
ๆนะครับ ซึ่งในในไตรมาสสี่เป็นไตรมาสที่เรามีกำไรสูงสุดมาตลอดต่อเนื่อง
อ๋อ
อืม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 ครับ
นะครับ ซึ่งเราก็ยืนยันว่าเราทำงานได้ตามเป้าที่เราเคยประกาศไว้ทุกๆประการ
อื
อืม
ม
อืม
คือผมเรียนอย่างนี้ว่าที่ผมสามารถคาดการณ์เป้าผมผมได้ค่อนข้างแม่นยำคือผมออกผมออกผมทำงบประมาณเนี่ยผมทำงบงบประมาณณณปีปีแต่ทุกๆปีเนี่ยผมผมแจ้งงบประมาณเดือนมกรา
ครับ
ผมเขียนงบประมาณเดือนพฤศจิกาธันวาแล้วก็พับลิกออกตอนเดือนมกรา
อืมครับ
แต่ณเดือนมกราจริงๆแล้วผมขายของไปเดือนไปเดือนพฤษภามิถุนาแล้ว
อ๋อโอเค
อืมโอ้ ครับ
นั่นคือที่มาของความแม่นของผม เพราะว่าผมแมทชิ่งทุกวันและผมสิทธิ์ณวันนี้สินค้าที่กองอยู่ในโกดังเป็นสินค้าที่รอส่งเดือนสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนหกปีหน้าละปีนี้ละ
อ๋ออืมอืม
อืมอืมครับครับ
นะครับ
อืม โอเค
มันทำให้ผมผมคาดการณ์อะไรได้ค่อนข้างแม่น ไม่ใช่ว่าผมเก่งแต่ว่าผมทำไปแล้ว
อืม
อืม
อืมอืมครับ
นะครับ
อ่า
อ่าก็ตรงนี้ก็ต้องถือว่าเป็นที่มาของความแม่นยำของประมาณการ
อ่าครับ
<laughs>
นะของการคาดการณ์
ครับ
โอ้สุดยอดเลย
ครับ
อ้าวโอเคครับคุณชูวิทย์แหม่ก็ดูแล้วเอ่อประธานโทษ ยี่สิบหก กุมภาใช่ไหมประชุมบอร์ด
ใช่ครับ
อ่าโอเค
ยี่สิบหกกุมภา อ่าฮะครับ
อ่ะก็เดี๋ยวพอแจ้งงบเสร็จแล้วอาจจะหาโอกาสเอ่อสนทนากันใหม่นะฮะอาจจะพูด
ครับ
ได้ครับ ได้ครับ
คุยกันเชิงลึกถึงตัวผลประกอบการว่าเอ๊ะมันมีจุดไหนที่มันอาจจะควรที่มันควรจะมากกว่านี้หรือมันออกมาแล้วมันสูงกว่าที่คาดการณ์กันไว้ก็ทั้งหมดเพื่อที่จะทำการคาดการณ์สำหรับปีนี้อีกครั้งหนึ่งวันนี้ขอบพระคุณนะฮะกราบสวัสดีครับ
อืม ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับทุกท่านครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับนะฮะ
คุณชูวิทย์จึงธนสมบูรณ์ ซี อี โอ ของทาง Northeast Rubber หรือว่า NER
อืมนะครับแหมผมสนใจท้ายๆเนี่ยนะเรื่องของปันผลนะ
อืม
เก้าเดือนนี้กำไรพันล้านแล้วนะ
ครับ
เก้าเดือนนะแล้วก็เดี๋ยวเราดูนะครับว่าไตรมาสสี่ที่คุณ ชูวิทย์บอกว่าโดยธรรมชาติของ NER เนี่ยไตรมาสสี่จะ new high
อืมฮึ
อ่าเดี๋ยวลองดูนะครับว่า ว่าจะออกมาเท่าไหร่แล้วก็ลองคำนวณดูนะครับว่าปันผลไม่ต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรสุทธิ นะฮะจะออกมาเท่าไหร่นั่นเองแต่ว่าล่าสุดโห เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ดีเวเดนยิวนะ